ออกหมายจับแล้ว ตั้มมะนาว สามีน้องจ้อย หลังเพื่อนสนิทยอมพูดความจริง สาเหตุการเสียชีวิต ก่อนนำร่างไปฝังในสวนมะม่วง จากกรณีประกาศหาคนหาย โดยญาติระบุว่า น้องชื่อ นางสาววรรณิดาบุญเนตร ชื่อเล่นจอย อายุ ยี่สิบห้า ปี ได้หายออกจากบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์หก หมู่เก้า ตำบลบ้านพราน อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หากมีผู้ใดพบเจอน้อง ช่วยติดต่อด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรแสวงหา อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง ได้รับแจ้ง พบศพผู้หญิงเสียชีวิต ถูกฝังอยู่ในร่องสวนมะนาว หมู่ที่เก้า ตำบลบ้านพราน อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง หลังได้รับแจ้ง จึงประสานเจ้าหน้าที่ มูลนิธิร่วมกตัญญูจุดแสวงหา เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน และแพทย์จากโรงพยาบาลแสวงหา รุดไปยังที่เกิดเหตุ โดยในที่เกิดเหตุเป็นร่องน้ำ ด้านหลังสวนมะนาวของนายดนัยศักดิ์ ช่างบรรจง อายุ หกสิบห้า ปี พบร่างของหญิงสาวใส่เสื้อสีขาว กางเกงขาสั้น ถูกมัดด้วยผ้าพลาสติกสีดำ ฝังไว้ในร่องน้ำ ทางเจ้าหน้าที่จึงนำร่างขึ้นมา เพื่อชันสูตรพลิกศพ เบื้องต้นพบรอยแดงที่คอ และบริเวณใบหน้า ด้านซ้ายมีร่องรอยคล้ายถูกกระแทก ซึ่งขณะที่พบศพมีญาติของนางสาววนิดาบุญเนตร หรือจ้อย อายุ ยี่สิบหก ปี สาวโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่มีบ้านอยู่ไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุ และหายตัวไป ก่อนมารอดู เมื่อนำศพขึ้นมา นางบุญชูบุญเนตร อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นมารดา ถึงกับร้องไห้โฮ เนื่องจากจำได้ว่าเป็นบุตรสาวของตนเอง ก่อนที่จะเป็นลมหมดสติไป นายดนัยศักดิ์ช่างบรรจงเจ้าของสวนมะนาวเปิดเผยว่า เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ตนเองเข้ามาดูสวนมะนาว เมื่อเดินเข้าไป ด้านในเห็นในร่องน้ำ มีฝ้ามันสีเหลืองลอยอยู่เต็มร่อง และมีลักษณะคล้ายดินถูกขุดปกปิดไว้ จึงรีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ให้เข้ามาตรวจสอบ โดยใช้ไม้เขี่ยดู ก็พบว่ามีศพถูกฝังอยู่ จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบ ขณะที่นางสาวผู้เสียชีวิตบอกว่า พี่สาวของตนหายไป ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา โดยหลังจากติดต่อกันไม่ได้ ก็ได้เดินทางไปหานายกออายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สามีของน้องจอย ซึ่งนายกอก็บอกว่า มีเพื่อนของน้องจอยขับรถเก๋งสีดำมารับ ไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา และก็ติดต่อไม่ได้เลย ด้านมารดาของน้องระบุว่า มั่นใจว่านายกอ สามีของผู้ตาย เป็นผู้ทำร้ายลูกตัวเอง เนื่องจากผู้ตายเคยมาพูดเปรยๆให้ฟังว่า นายกอไม่ทำงานทำการ จึงอยากจะเลิก ซึ่งทำให้นายกอทราบเรื่อง และโกรธถึงขนาดเคยทำร้ายร่างกาย กันขณะที่ขับรถไปส่งที่ทำงานมาแล้ว ไม่น่าจะเป็นคนอื่นที่ทำร้ายแน่นอน ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามตัวมาสอบสวน เบื้องต้นพบว่านายกอพร้อมด้วยพ่อของนายกอ ซึ่งเป็นคนเฝ้าสวนมะนาวดังกล่าว หายตัวไปหลังมีคนพบศพ ซึ่งคาดว่าน่าจะมีส่วนรู้เห็นเรื่องดังกล่าวด้วย ล่าสุดนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้ข้อมูลจากพยานหลักฐาน ขออนุมัติออกหมายจับจากศาลจังหวัดอ่างทอง เพื่อออกหมายจับนายตั้มในข้อหาฆ่าผู้อื่น และซ่อนเร้นอำพรางศพ ซึ่งการออกหมายจับครั้งนี้ ส่วนหนึ่งได้รับข้อมูลมาจากนายสมชาย เกตเกษตร เพื่อนของนายตั้มมาสอบปากคำ ซึ่งนายสมชายยอมรับว่า นายตั้มมาหาบอกให้พาหลบหนี เพราะได้ก่อเหตุบีบคอภรรยาจนเสียชีวิต แต่ตัวเขาปฏิเสธไป ทำให้นายตั้มหลบหนีไปคนเดียว โดยมุ่งหน้าไปที่จังหวัดสุพรรณบุรี ในขณะเดียวกัน ตำรวจยังติดตาม ตัวนายวันชัยสุขคำ พ่อของนายตั้มมาสอบปากคำ ว่ารู้เห็นเหตุการณ์หรือไม่ เพราะหลังมีคนพบศพ นางสาวจ้อย นายวันชัยที่ทำหน้าที่เฝ้าสวนมะนาว ก็หลบหนีไปจากบ้านเช่นเดียวกัน